ราะว่าหนังเรื่องนี้นะครับเป็นหนังที่เป็น long take นะครับ เวลาพระเอกเจอเหตุการณ์อะไรนะครับ เราจะลุ้นตาม เพราะว่าเราจะเห็นเหมือนกับที่เขาเห็น และเวลาเขาจะเข้าในอุโมงค์นี้เขาจะเจออะไรเราลุ้นไปตามเขานะครับทำให้การมีความน่ากลัวระดับหนึ่งเวลาเราดูหนังเรื่อง หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด นักแสดงนำทั้งสองคนเล่นดีมากนะครับ ส่วนมากของหนังเรื่องนี้จะมีแค่พระเอกสองคนนี้จะมีตัวละครคนอื่นเข้ามาแต่หลักๆ แล้วจะมีแค่สองคนนี้แล้วสองคนนี้เล่นดีมากๆเลยนะครับ มีความเป็นแบบ กลัวสงคราม และพร้อมๆกันต้องทำภารกิจนี้ให้เสร็จให้ได้ เพราะว่าต้องไปช่วยอีก พันหกร้อย โดยที่จริงๆ แล้วไม่ควรไปเพราะเธอไปแล้วตายหมดเลยแน่เลยนะครับเขามีความเดือดร้อนตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ชอบมากๆเลย ถ้างั้นนะครับผมขอแนะนำเรื่องนี้เลยนะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด นะครับ เป็นหนังสงครามที่ผม เกือบจะชอบมากที่สุดเลยและง่ายๆเลยนะครับ เป็นหนังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับ แนะนำเลยครับ หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด นะครับ